ครับก็ขอน้อมรับ กลับเข้าสู่ช่องของเราในวันนี้ ก็ขอต้อนรับทุกท่านที่เข้ามารับฟังคลิปของเราในช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้ เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของคนเราที่มีไฝ ติดเนื้อติดตัวกันมาตั้งแต่กำเนิดเกิดมาเป็นร่างกาย เราก็มีไฝติดตัวกันมาแต่ละคนนั้น ไม่ว่าจะอยู่ในจุดไหนจะส่งผลดีหรือว่าผลร้ายกับตัวของเราในวัยที่เราเติบโตขึ้นมา การที่เรามีไฝนั้น ถ้าหากว่าอยู่ในจุดที่ดีหรือตรงกับตำราที่ เขาบ่งบอกเขาไว้ก็จะเกิดการหมูเฮงเรียกว่าเป็นการดี เขาผู้นั้นจะมีโชคมีลาภมีวาสนา จะทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองอายุของเขาก็จะยั่งยืนยาวและนาน ไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วย จะเป็นคนที่เรียกว่ามีสุขภาพแข็งแรง ก็ผิดกับคนที่เรียกว่ามีไฝขึ้นอยู่ในที่ไม่ตรงจุดที่ดีหรือเรียกว่าไม่ตรงหมูเฮง จะทำอะไรในช่วงนั้นก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักจะไม่ค่อยมีโชคไม่ค่อยมีลาภจะทำอะไรก็มักจะติดขัดอยู่เสมอ ตามตำราที่เราจะกล่าว มีนั้น เราจะหยิบยกเอ่ยอ้างมาท่านได้รับฟังกันทั้งชายและก็ทั้งหญิง ตามตำราของโบราณที่ท่านได้กล่าวเอาไว้ ในตอนนี้ ถ้าหากว่าท่านหญิงหรือว่าท่านชายถ้าหากว่าท่านใดที่มีไฝ ระหว่างคิ้วฝา หรือว่ากลางระหว่างคิ้วฝานั้น ก็ขอทายว่าท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีเสน่ห์ เป็นคนรักสวยรักงามเป็นคนที่เรียกว่าต้องตาต้องใจคนทั่วไป จะมีเสน่ห์ในตัวอย่างมาก พูดจาก็พูดเพราะพูดเก่ง พูดจริงทำจริงเป็นคนที่เรียกว่าชอบเปิดเผยไม่ชอบปิดบังอะไรกับใครทั้งนั้น พูดตรงไปตรงมาเป็นคนใจเย็น อีกด้วย จะทำอะไรก็มีความคิดรอบคอบท่านเป็นคนที่เรียกว่าเรียบง่ายคบง่าย เป็นคนที่เรียกว่าใจดีอีกต่างหากสำหรับท่านที่มีไฝ ระหว่างกลางคิ้ว ต่อมาเรามาดูท่านที่มีไฝที่อยู่คิ้วซ้าย คิ้วซ้ายนี้ก็ขอทายว่าท่านผู้นั้นเป็นคนที่เรียกว่าเจ้าอารมณ์เป็นคนใจร้อนทำอะไรทำเร็วทำไว ไม่ค่อยพิถีพิถันเท่าไร พูดก็ไม่ค่อยเก่งคุยก็ไม่ค่อยคุยเป็นคนที่เรียกว่าเก็บกดมีอะไรก็ไม่ค่อยเปิดเผยให้ใครได้รับรู้ เป็นคนที่เรียกว่า ใจร้อนหรือว่าใจที่เรียกว่าไวทำอะไรก็คล่องแคล่วเป็นคนหุนหันกระทันแล่น แต่ในเรื่องของการเงินการงานนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่าหาเงินเก่งจึงทำให้ครอบครัวของท่านอยู่เย็นเป็นสุขนี่ก็สำหรับท่านที่มีไฝ ระหว่างคิ้วซ้าย ต่อมา เรามาดูท่านที่มีไฝอยู่ที่ ขมับฝา ถ้าหากว่าท่านใดมีไฝอยู่ที่ขมับฝา ท่านผู้นั้นก็จะมีความคิดที่ดี จะมีกิจการ ที่เรียกว่าทำอะไรก็จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า และร่ำรวย ถ้าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการ ก็จะเป็นที่ไว้วางใจของเจ้านาย ต่อไปท่านจะมีตำแหน่งที่ดีดีกว่าเดิมท่านจะมีลูกน้องและบริวาร อีกมากมาย ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านที่มีไฝที่ขมับฝา จะเป็นผู้ที่มีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกัน ต่อมาเรามาดูท่านที่มีไฝที่ขมับซ้าย ก็ขอทายว่า ท่านเป็นคนที่เรียกว่าเฉลียวฉลาดมีไหวมีพริบ ชอบช่วยเหลือคนอื่นได้ แต่พอถึงเรื่องของตัวเองก็มักจะเอาตัวไม่ค่อยรอด ในเรื่องของการงานการเงินนั้นก็ถือว่ามีใช้มีสอยไม่ขาดมือจะทำอะไรหยิบจับอะไรท่านก็จะได้เงินได้ทองนี่ก็สำหรับท่านที่มีไฝที่ขมับซ้าย ต่อมาเรามาดูท่านที่มีไฝที่ดั้งจมูกกันบ้าง ก็ขอทายว่าท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีโชคมีลาภ มีวาสนา ดวงชะตาจะสูงส่งจะมีความอุดมสมบูรณ์มีความสบายตลอดชีวิต ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีปัญญา เอาตัวรอดอยู่เสมอ จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นจะมีความเจริญและมีความก้าวหน้าต่อไป ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านที่มีไฝที่ดั้งจมูกนั้นก็ถือว่าดวงดีดวงเด่นบางคนได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองมีใช้มีสอยตลอดชีวิตถือว่าชีวิตเกิดมาของท่านนั้นเป็นคนที่เรียกว่าอยู่สบายอยู่กับกองเงินกองทองอีกเช่นเดียวกัน ต่อมาเรามาดูท่านที่มีไฝที่ปลายจมูกไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชายก็ขอทายว่าท่านจะมีความสุขมากๆไม่ว่าท่านจะทำอะไร จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นชีวิตของท่านนั้นจะโดดเด่นมาก ท่านเป็นคนที่มีอำนาจในตัวของท่านเองท่านทำอะไรมักจะมีชื่อเสียง คนจะมี คนจะเข้ามาเคารพนับหน้าถือตาท่านมาก พอเข้ากลางคนหรือว่า เข้ากลางชราในช่วงนั้นท่านจะมีความสุขตลอดไป จะหยิบจับอะไรท่านก็จะมีเงินมีทองอยู่เรื่อยๆต่อมา เรามาดูท่านที่มีไฝ ที่แก้มฝา ท่านใดที่มีไฝที่แก้มฝา ก็ขอทายว่าตัวของท่านนั้น จะมีเสน่ห์ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครก็อยากรู้จักอยากจะทักและก็อยากจะคบมาเป็นเพื่อนหรือว่ามาเป็นคู่ แต่ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าชอบเจ้าชู้ มากคู่หลายเมีย ท่านเป็นคนที่มักจะขาดเงินขาดทองแต่ท่านนั้นจะต้องพึ่ง กับเมียหรือว่าพึ่งกับคนอื่นเสียเป็นส่วนมาก ในเรื่องของตัวเองนั้นจะต้องลำบากจะต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยอยู่เสมอ ถ้าเป็นหญิงนั้นก็จะมี ถ้าเป็นหญิงถ้ามีไฝที่แก้มฝา ท่านจะเป็นม่าย จะมีเงินมีทองและมีทรัพย์สินมากมาย เรียกว่าเป็นแม่ม่ายทรงเครื่อง จะมีชายหมายปองท่านมากมาย จะมีคนโน้นเข้ามาติดต่อคนนี้มาติดต่อถือว่าท่านใดก็แล้วแต่ถ้าหากว่ามีไฝที่แก้มฝาและเป็นม่ายจะถือว่าเป็นม่ายทรงเครื่องในช่วงต่อไป ต่อมาเรามาดูท่านที่มีไฝ ที่แก้มซ้าย ท่านใดที่มีไฝที่แก้มซ้ายไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชาย ตัวของท่านนั้นจะเป็นคนที่มีอำนาจมีวาสนา ชีวิตนั้นจะสูงส่งและรุ่งเรืองยิ่งกว่าใคร และท่านจะเป็นคนที่เรียบร้อย พูดจาก็อ่อนหวานจะพูดอะไรก็พูดเพราะเป็นคนใจเย็น ชีวิตของท่านนั้นจะเหมาะกับการค้าขายและการลงทุนต่างๆ การงานการเงินนั้นท่านจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จะมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่เสมอ ในเรื่องของการงานการเงินถือว่าดีจะไม่มีการบกพร่องทั้งนั้น นี่ก็สำหรับท่านที่มีไฝขึ้นที่แก้มซ้ายไม่ว่าหญิงและชายจะมีความสุขต่อไป ต่อมาเรามาดูท่านที่มีไฝ ที่ริมฝีปากบน ทั้งหญิงและชายอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านมีไฝขึ้นที่ริมฝีปากบน ไม่ว่าจะข้างซ้ายหรือข้างขวาขอทายว่า ท่านผู้นั้นจะมีโชคมีลาภ อย่างมากๆใครเห็นใครก็ชอบใครเห็นใครก็หลงรักท่าน ท่านจะมีเงินมีทองใช้จ่ายชนิดเรียกที่เรียกว่าฟุ่มเฟือย เรียกว่าการเก็บของท่านนั้นจะไม่ค่อยมี ถ้าหากว่า ท่านเป็นชายก็มักจะเป็นคนเจ้าชู้อีกต่างหาก รักใครท่านก็รัก ไม่นาน ท่านก็จะเบื่อง่ายท่านอาจจะเปลี่ยนง่ายอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของความรักของผู้ชาย ถ้าหากว่าท่านเป็นผู้หญิงถ้าหากว่ามีไฝ ขึ้นที่ริมฝีปากจะเป็นด้านบน ไม่ว่าจะซ้ายหรือจะขวาถ้าหากว่าเป็นหญิงท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าใจร้อนชอบเอาแต่ใจตัวเองและเป็นคนที่แสนงอน การเงินการงานนั้นก็ถือว่าดีมีใช้มีสอย ไม่ขาดมือเรียกว่าท่านเป็นคนที่หาเงินเก่งอีกเช่นเดียวกันสำหรับท่านที่ มีไฝที่ริมฝีปากด้านบน ต่อมาเรามาดูท่านที่มีไฝที่ริมฝี มีไฝที่ ริมฝีปากด้านล่าง ทั้งซ้ายและขวา ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชายขอทายว่าผู้นั้น จะไม่ค่อยมีโชคไม่ค่อยมีลาภ ทำอะไรก็มักจะเสมอตัว ชีวิตของท่านนั้นจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไรสำหรับท่านที่มีไฝที่ริมฝีปากด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวา ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าใจร้อนฉุนเฉียว จู้จี้ โมโหง่าย มักจะเป็นคนที่เรียกว่าไม่ค่อยมีเหตุผล ถ้าหากเป็นหญิง จะเป็นคนที่เรียกว่าอาภัพรัก พบรักกับใครก็มักจะมีเรื่องมีราวอยู่เสมอ ถึงท่านจะมีครอบครัวอีกเช่นเดียวกันก็จะมีการทะเลาะกันบ่อยครั้ง ในเรื่องการเงินดีมีใช้มีสอยไม่ขาดท่านเป็นคนที่เรียกว่าหาเก่งนี่ก็สำหรับท่านที่มีไฝ ที่ริมฝีปากด้านล่าง ต่อมาเรามาดูท่านที่มีไฝที่คางกันบ้าง สำหรับท่านใดที่มีไฝที่คาง จะเป็นซ้ายหรือจะเป็นข้างขวาจะเป็นผู้หญิงหรือ จะเป็นผู้ชายก็แล้วแต่ขอทายว่าท่านเป็นคนที่เรียกว่าพูดเก่งปากหอมมีเสน่ห์ชอบเจ้าชู้รักใครก็รักไม่จริง ชอบสนุกสนานเอาแต่เฮฮาไปกับเพื่อนฝูง ชอบไปในทางร้องเพลงหรือในการแสดงต่างๆทำแล้วตัวของท่านก็มีชื่อเสียงท่านเป็นคนที่เรียกว่าหาเงินเก่ง แต่ก็ไม่เก็บไม่ออมใช้จ่ายอย่างเกินตัว บางทีก็เงินขาดมือหรือบางทีก็เงินขาดตัวเรียกว่าท่านไม่ค่อยเก็บไม่ค่อยออมแต่ท่านก็เป็นคนที่เรียกว่าหาเก่ง ทำอะไรก็ทำได้ดังใจที่ท่านนึกในช่วงนี้ ท่านที่มีไฝ ที่ ที่ ที่แขนนะครับถ้าหากว่าท่านใดมีไฝที่แขนก็ขอทายว่าท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีกินมีใช้อยู่เสมอ เงินทองนั้นก็จะไม่ขาดตัว จะมีเงินทองเข้าบ้านเข้าช่องอยู่เรื่อยๆท่านเป็นคนที่เรียกว่าใจเย็นมีจิตใจเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รักใครรักจริงแต่ถ้าหากว่าเกลียดใครท่านก็เกลียดจริงเรียกว่าผีไม่เผาเงาไม่เหยียบท่านเป็นคนที่เรียกว่าใจร้อนแต่ก็ชอบทำบุญทำทาน ถ้าหากใครกลับเนื้อกลับตัวได้ ท่านก็ให้อภัยนี่สำหรับท่านที่มีไฝที่แขนในช่วงนี้ คลิปของเรานี้ก็จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเพื่อในการรับฟัง วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านได้สละเวลาอันมีค่าเข้ามารับฟัง ในเรื่องไฝของเราที่ขึ้นในแต่ละจุดในแต่ละที่นั้นจะส่งผลอะไร เราก็ชี้แจงให้ท่านได้รับรู้แล้ว เมื่อฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดี เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับ สวัสดี